จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการ stream ยอดเพื่อทุบสถิติ 24 ชั่วโมงแรก เอายอดอย่างไม่เป็นทางการก่อนนะคะ คือเราทันนะคะที่ 70 ล้านวิว ภายใน 24 ชั่วโมง คือมันได้อยู่ที่ประมาณ 70.3 ล้านวิวอะนิดๆอะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณเอา แต่ยอดอย่างเป็นทางการจากทาง YouTube อันนี้แอมไม่มั่นใจนะคะ ว่ามันจะถูกตัดยอดไปจากนี้อีกหรือไม่ แต่ว่าคงบวกลบกันแล้วคงไม่มากเท่าไหร่อ่ะ คงประมาณนี้แหละ ยังไงเราทาง YouTube ประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีนึงละกันนะคะ เราค่อยมาทำคลิปสรุปสถิติ แต่ยังไงขอบคุณแฟนๆทุกคนค่ะ ที่อยู่ช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์ครั้งนี้สำหรับ MV LALISA ผลงานอัลบั้มเดี่ยวของน้องครั้งแรกที่ต้องบอกเลยว่าเขาว้าวซ่ากันไปทั่วโลกค่ะ เข้า YouTube ที่หนึ่งก็คือมีแต่คน reaction คลิปน้องนะ อันนี้บอกเลย เต็มหน้าไทม์ไลน์ไปหมด แต่ว่าแอดยังไม่ได้ทยอยดูเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทยอยดูกันภายหลัง ล่าสุดค่ะจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการแสดงครั้งแรกบน stage ในเพลง LALISA กับรายการดังฝั่งเมกา The Tonight Show Starring Jimmy Fallon ใครดูกันไปแล้วบ้าง ถ้ายังไม่ได้ดูเดี๋ยวแอดแปะลิงก์รับชมไว้ให้นะคะ ที่คอมเมนต์แรกด้านล่างคลิปนี้นะ โอ้โห แล้วคือพอแบบเราได้เห็นการเต้นแบบเต็มๆ ก็ต้องยอมรับถึงความเป็น Dancing Queen นะ ราชินีของการเต้นจริงๆ ค่ะ เพราะว่าไม่ใช่แค่ลายเต้นเป๊ะเท่านั้น แต่ว่าการแสดงออกทางสีหน้าท่าทางรวมถึง body แล้วก็การเคลื่อนไหวทุกส่วน เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบอะจนไม่สามารถที่จะติติงอะไรได้จริงๆ โอ้ยไม่รู้จะอวยลูกสาวอะไรยังไงแล้วนะคะ ใครตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่นอน ถ้าไม่ไหวไปพักก่อนนะ เย็นนี้น้องมาในรายการ Woody Show อีก แล้วก็เรายังมีเป้าหมายนะคะ ที่จะคว้าโปสเตอร์100วิวครั้งแรกกันต่ออีกด้วยอะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอมาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ